สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บต้อนรับลูกเพจทุกท่านนะฮะเข้าสู่วันทูคาร์วาไรตี้ครับผมในช่วงตะลุยตลาดรถไปครับ วันทูคา
One two ค่ะ
วันนี้อยู่กับนายบูมนะครับ
และกีตาร์เช่นเคยค่ะ
ด้านหลังผมตรงนี้ครับผมอีกหนึ่ง dealer คุณภาพนะฮะในเครือของวันทูคาของเราครับนั่นก็คือ
Toyota ชัวร์กรุงไทย
Toyota ชัวร์กรุงไทยที่ไม่ได้ขายแต่ Toyota
เขามีแบรนด์อื่นด้วยเหรอ
มีทุกแบรนด์ครับผมถ้าเป็น used car นะอ่าอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับหาได้ทุกแบรนด์มาที่นี่เลยครับ
อ่า ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนจะไปดูรถสวยๆกับเรานะคะฝากช่องทางกันเอาไว้ด้วยสำหรับช่องทางแรก Facebook Fanpage ตอนนี้ใกล้จะครบ ห้าแสน ผู้ติดตามแล้วถ้าครบเมื่อไหร่รับรองว่าเรามีกิจกรรมดีๆแน่นอนนะคะช่องทางที่สองค่ะทาง TikTok แล้วก็ YouTube ตอนนี้คอนเทนต์เพียบเลยคุณคอนเทนต์สนุกสนุกไปกดติดตามกันไว้ด้วย
อืม ครับ
และช่องทางที่สามค่ะช่องทางนี้หลายท่านห้ามพลาดเลยใครที่อยากขายรถซื้อรถนะสามารถนอนอยู่บ้านจิ้มที่หน้าจอได้แล้วเพียงแค่ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก
ครับ
วันทูคาร์ ค่ะ App Store Play Store ดาวน์โหลดได้หมดเลยนะแล้วการซื้อขายเราจะเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วค่ะ
อืม ครับผมมาพูดถึงแอปของวันทูคาแล้วนะฮะก็ต้องขออนุญาตฝากโครงการดีๆไปด้วยนะครับผมโครงการหนึ่งนะฮะก็คือโครงการรถยนต์มือสองคุณภาพผ่านการตรวจแล้วนะฮะที่ทางทีมงานวันทูคาและทางสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับผมได้จับมือกันร่วมกันจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับผมเราจะทำการตรวจสภาพรถยนต์นะครับผมในเครือของเรานะที่เป็นลูกค้าของทางวันทูคานะฮะเพื่อที่จะเฟ้นหารถที่มีคุณภาพดีๆประเภทที่ว่าหลับตาซื้อเนี่ยยังไงก็ได้รถที่มีคุณภาพไปดูรถไม่เป็นอย่างคุณคุณก็สามารถซื้อได้อ่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเข้าไปในแอปวันทูคาครับถ้าคันไหนผ่านโครงการนี้นะฮะจะมีโลโก้สีทองทองขึ้นว่ารถใช้แล้วคุณภาพครับรับรองซื้อได้ไม่ผิดหวังครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นฮะรับประกันโดยทีมงานวันทูคา
ค่ะ โอ้ย
Inspection และทางสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยนะไปตอนนี้เทปนี้เหมือนเดิมพอเป็นตะลุยตลาดรถผมต้องพาทุกท่านเนี่ยไปดูรถสวยๆนะครับผมและพอไม่ได้ขายแต่
อืม
Toyota เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพาไปดูแบบสามคันสามแบรนด์กันเลยวันนี้
ไปดีกว่า
ครับผมมาเดี๋ยวเราไปเจอทีมงานกันครับเอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับทางตัวแทนของ Toyota ชัวร์กรุงไทยแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนุชนะคะ เป็นตัวแทนฝ่ายขายอยู่ที่ Toyota ชัวร์กรุงไทยค่ะ
ครับ
ตรงนี้เราอยู่ที่สาขากาญจนาภิเษกสำนักงานใหญ่
ผม
ค่ะ
โอเคพร้อมแล้วคันแรกครับเริ่มเลยฮะ
ค่ะ ก็คันแรกที่จะนำเสนอนะคะก็คือเป็น
เป็น คะ
Honda Civic เอฟ
อ่าตัวนี้เลย
ซีค่ะหนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบเก้า เลยค่ะ
ด้านข้างค่ะล้อเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด แล้วนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ เป็นล้อแม็กแล้วค่ะ
ตามสไตล์ของตัว Civic อยู่แล้วนะคุณผู้ชมตัวตัวนี้เป็น
ถูกต้องใช่
เอฟซี นะครับเพราะนั้นเป็นสี่ประตูนะครับผมก็จะเป็นฝากระโปรงท้ายเปิดแบบนี้นะบาง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คนจะคุ้นเคยกับ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ เค
ค่ะ
อ่ะค่ะถูกต้องใช่ค่ะ
นะครับผมตัวเอฟ ซีจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็
แอบดูท้ายนิดนึง
อ่ะดูท้ายสักหน่อย
อ่าโอ้กว้างเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
อืมได้สวยนะฮะได้แรงด้วยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะอยากจะบอกว่าราคาเนี่ยตกยากมากๆนะฮะในในตลาดรถยนต์มือสองราคาถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
ตามสไตล์การตกแต่งภายใน เอฟ ซี นะครับผมก็เป็นสีดำล้วนเลยนะครับ
ใช
ตัวนี้เป็นเบาะหนังดำด้วยนะฮะ
่ เบาะหนังดำใช่ค่ะ
มีลาย Kevlar ตรงนี้สวยๆนะฮะบริเวณพนักพิงนะครับ
อืม
ใช่
ตรงบริเวณอ่าตรงกลางตรงนี้นะฮะคอนโซลกลางเขาจะยกสูงขึ้นมาแบบนี้ทำให้ ความรู้สึกมันดูสปอร์ตดูแบ่งเป็น bucket ซ้ายขวาชัดเจนดี
ใช่ค่ะ
นะครับพี่ดูถ้าตรงนี้นี่ multifunction แน่นๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ครบเลยค่ะ cruise control ค่ะมีเลยครบเลยค่ะ
ครับผม
กล้องมองหลังค่ะก็มี
อ่า กล้องมองหลังก็มีนะครับผมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันมีกล้องมองหลังนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่
แอร์เป็นแอร์ออโต้
ใช่ค่ะแอร์ออโต้แล้วใช่เลย
นะครับแอร์ออโต้ตรงนี้แต่ยังไม่ได้แบ่งซ้ายขวานะครับนะขยับมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็มีโหมด Economic นะครับโหมดประหยัดสายเขียวสำหรับทางแบรนด์ Honda เขามีเบรกมือตอนนี้ปรับเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะ
มาแล้วใช่ค่ะ
แล้วก็มี auto brake hold ด้วยนะครับผม
สัมผัสแรกที่รู้สึกเลย คือมีความรู้สึกว่ารถสามปีเหรอทำไมมันดูใหม่มากนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าดูรู้สึกว่าดูใหม่แล้วก็นั่งสบายนะคะ รวมถึงด้วยความที่เขาเป็นทรง feel เหมือนสปอร์ตทำให้การนั่งเนี่ยรู้สึกเป็นมุมที่กว้าง โปร่งโล่งแล้วก็สบายค่ะคุณผู้ชม เมื่อสักครู่ชมบริเวณภายในกันแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้หลายท่านอยากรู้ราคาแล้วราคาพี่นุชคันนี้ถ้ามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ มือหนึ่งอยู่ประมาณแปดแสนกว่าๆเลยค่ะแปดแสนป้ลายๆเลยค่ะ
โอ แล้วถ้ามาที่นี่
อืม
ใช่
วันนี้ล่ะคะ
มาที่นี่วันนี้เราให้ไปเลยค่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ว้าวหายไปเท่าไหร่คุณ
อืม นี่หายไป
โอ้เกือบสองแสน
เกือบสองแสนนะ
สองแสนนะ กับรถสภาพแบบใหม่มาก เทียบป้ายแดงก็ว่าได้
ใช่
เลข
อืม
ค่ะ
ไมล์เท่าไหร่เมื่อกี้
สี่หมื่นกว่าโล
อ๋อ
ไม่น้อยด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมรถสามปีนะคุณผู้ชม สี่หมื่นแปดพัน โลนะฮะและเป็นรถที่เข้าศูนย์ทุกระยะเพราะว่าเป็นรถในเครือของทาง Toyota ชัวร์ Krungthai
Toyota Sure Krungthai เองใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับในเรื่องของสภาพรถนะในเรื่องของเขาเรียกว่าที่มาที่ไป
แล้วค่ะ ใช่ ถูกต้อง
อืม
ของรถนะฮะสามปีไม่แค่นี้กับราคาแบบนี้ผมบอกตรงว่าสมเหตุสมผลมากๆนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อืมแต่วันนี้ครับผมมาตั้งทีฮะวันทูคาราคานี้ผมเก่รงว่ามันจะไม่ได้ครับมีอะไรพิเศษให้หน่อยไหมฮะ
ใช งั้นก็ถ้าใครที่ดูเขาเรียกว่าคลิปใช่ไหมคะดู
ใช่ค่ะ
ครับผม
ดูคลิปนี้ค่ะ
อ่ะ
เอาไปเลยค่ะส่วนลดอีกหนึ่งหมื่นบาทค่
โอ้
เย้
ะ
เหลือ
หมดยังพี่นุช
ฟรีดาวไปเลยค่ะ
อ่า
อ้าวเอา
แล แล้วก็เรามีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง รอบบินค่ะ
โอ้โหปีหนึ่งไม่ต้องจ่ายดอก
อุ้ย
ถูกต้องใช่ค่ะ
โหนี่ทุนไปหลายพันนะ
ปังมาก
ใช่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 ให้สำหรับลูกค้าหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม เยอะมาก
เยอะแล้วนะคะ
เยอะ
แค่นี้ก็เยอะมากแล้วค่ะ
เยอะวันนี้กินข้าวพร้อมพี่นุชแล้วฮะ
<laughs>
นะครับ
อ้าวใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะเห็นคลิปนี้เมื่อไหร่คุณขาแคปหน้าจอทักเข้ามาที่นี่เลยก็ได้หรือว่าจะผ่านทางวันทูคาก็ได้เช่นกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ คันที่สองครับคุณผู้ชมครับเอาใจสายครอบครัวกันมากดีกว่าครับกับ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งแต่เป็นขนาดกลางนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้อง
ไม่ใหญ่เกินไปบางคนบอกว่าเจ็ดที่นั่งเดี๋ยวใหญ่เทอะทะจอดลำบากบ้านไม่ค่อยใหญ่ อ่ะคันนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
มาเลยค่ะพี่นุชเชิญ
คันนี้เลยค่ะ เป็น Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า จี แอล เอส ค่ะ ปีสองพันสิบเก้า
อืม
ว้
ค่ะ
สองพันสิบเก้ารถใหม่
าว
ใช่
ก็ได้นะรถปี
รถใหม่อยู่เลย
ใช่
ใหม่
สวยงามมีไฟโปรเจคเตอร์อะไรพร้อมหมดเลยทุกอย่าง
อืม ด้านข้างค่ะล้อขอบเท่าไหร่คะ
ค่ะ ล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า ค่ะ
อืม
มาบริเวณด้านนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ามีกระจกกระจกข้างนะคะ แล้วก็พับอัตโนมัติได้ด้วยค่ะใช่
อ่า ใช่แล้ว
ครับผม
ค่ะ พับออโต้เลย ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า เหมือนที่บอกเจ็ดที่นั่งนะคะ สามารถเปิดได้เลย
อ
ก็เหมือนเป็นห้าปืระตูเนาะ
ม
ก็เรียกเหมือนห้าประตูก็คือเปิด
อ่า
ได้เลย แล้วก็มีที่เก็บของข้างในก็จะ
ค่ะขอแอบ
ครับผม
เก็บของได้ด้วย
ดูนิดนึงโอ้โห
อ่า อันนี้คือเบาะตั้งไว้เป็นสามสามแถวนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
กว้างมาก เบาะตรงนี้ก็คือพับได้ใช่ไหมคะ
พับได้ใช่ค่ะ
อ๋อพับอย่างนี้แล้วก็ดันปึ้งไปได้เลยคุณผู้ชม
ใช่ก็เก็บของได้เลยใช่ค่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูข้างในเจ้า Xpander คันนี้นะครับขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะอันนี้เป็นกุญแจบิดนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
นะต้องบอกก่อนนะคือทาง Toyota Sure Krungthai เนี่ยเขามี Xpander เยอะนะฮะแล้วก็มีหลากหลายรุ่นนะแต่วันนี้ที่ยกมาเนี่ยเอาสำหรับคนที่แบบอยากจะได้ราคาเบาๆนะเราเลยหยิบตัวเริ่มต้นมานะให้ดูว่าออปชันเขามีอะไรกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากตัวเบาะนะเป็นเบาะผ้าอยู่นะซึ่งจริงๆผมไม่ได้ซีเรียสนะถ้าเกิดคุณอยากได้เบาะหนังตัวนี้มันหุ้มไม่แพงนี่นะฮะที่พวงมาลัยก็จะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่
multifunction ฝั่งเดียวนะตรงนี้เป็นเรื่องของการปรับเสียงลดเสียงนะครับผม
ใช่ค่ะ
ปรับโหมดต่างๆนะฮะฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ขยับมา บริเวณตรงแอร์นะอันนี้เป็นแอร์เดิมอยู่นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะครับผม
ใช่ค่ะ แอร์เดิมอยู่ ใช่
วิทยุตรงนี้นะฮะยังสามารถที่จะใส่ช่องเล่นซีดีได้เหมือนเดิมนะครับแต่จริงๆอันนี้ไม่ใช่จุดเด่นนะจุดเด่นจริงๆคือเรื่องของความกว้างของห้องโดยสาร
ใช่ค่ะเจ็ดที่นั่งและแอร์ข้างหลังเขาก็มีด้วยค่ะ
อืม อืม
อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวนั่งได้หลายคน ระบบแอร์ด้านหลังนะคะ ก็จะมีมาทั้งหมด สี่ ช่องเลยค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับปุ่มตรงนี้คือปรับความแรงได้เบาได้นะคะ อันนี้คือฉ่ำมาก ด้านหลังถ้าถัดจากกีตาร์ไปก็สามารถนั่งได้อีกหนึ่งแถวตรงนี้ รับรองว่าไม่ต้องกลัวในเรื่องของ legroom หรือ headroom นะคะ สบายมาก ดูภายในกันไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามารู้กันเรื่องราคาสักนิดหนึ่งนะคะพี่นุชจ๋า
ใช่ค่ะ
มือหนึ่งป้ายแดงราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม
ราคาป้ายแดงออกห้างนะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
รอราคามือสองเลยคุณกีตาร์
มือสองจ้ะที่นี่เท่าไหร่
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เป็นไงล่ะ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทหายไปเท่าไหร่นะ
แสนห้าครับ
หายไปแสนห้า แต่ไหนๆเรามากันทั้งทีพี่นุชเรา
ค่ะ
คุณยังกล้าต่ออีกเหรอ
มีราคาพิเศษ ต่อสิคุณไม่ได้ขอนิดหนึ่งพี่
อ่าฮะค่ะได้เลยสำหรับลูกค้าวันลูกค้านะคะ
ครับ
ราคานี้เอาไปเลยค่ะส่วนลดอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
อืม
เย้
ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เออ
เย
ดอก้เบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง รอบบินค่ะ
เย้
ไปค่ะโอ้โหปังมากนะคะ
หมดยังฮะ หมดละ
หมดแล้วค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะ Xpander คันนี้ผมว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆเลยครับ และคันที่สามครับผมบางคนสงสัยนะฮะว่าทำไมผมต้องเอาคันนี้มาเป็นคันปิดด้วย เพราะอยากจะบอกว่าคันนี้กำลังจะกลายเป็นตำนานของวงการรถยนต์แล้วนะฮะนั่นก็คือ
ค่ะ
Toyota Vios ค่ะ
อ๋อ
แล้วคันนี้ตำนานยังไงอะ
เขาอยู่กับเรามา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
Vios เนี่ยอยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยเขา
เลิกผลิตละ
เลิกผลิตแล้ว
เลิกผลิตแล้วเหรอ
อ่ะ
เป็น Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J ตัวเริ่มต้นค่ะปีสองพันสิบเจ็ด
อ่ะเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
อ่าไฟหน้านะฮะก็ยังเป็นอ่าตัวหลอดฮาโลเจนอยู่นะ เพราะอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าสีดำนะฮะดูแล้วก็ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์ค่อนข้างจะดีเลย
ค่ะ
มีความดุปนหรูอยู่เหมือนกันนะครับผม
อันนี้ล้อนะคะอันนี้พิเศษเฉพาะที่ Toyota Sure Krungthai อย่างเดียวค่ะ
ยังไงฮะ
เพราะจริงๆนะตัวนี้ตัว J อ่ะเขาจะเป็นล้อกระทะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะแต่ของเราแถมให้ลูกค้าฟรีเลยค่ะ
อ
ว้
เป็นล้อแม็กเลยนะ
เป็นล้อแม็กเลย
าวขอดูบริเวณท้ายน้องนิดนึงเปิดดูอ่าเออกว้างเหมือนกันนะ
ได้เลยค่ะ
เนี่ยกว้างขวางเหมือนกันนะคุณผู้ชม
อ่า อ่ะตัวนี้อย่างที่บอกเป็นตัว J นะ
ใช่ค่ะ
ตัวเริ่มต้นเดี๋ยวมาดูออปชันกันหน่อยละกันนะครับผมถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าด้านข้างตรงนี้แผงประตูนะครับอ่ากระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะบริเวณพวงมาลัยเนี่ยจะไม่มีมัลติฟังก์ชันอะไรให้นะตรงนี้นะครับแล้วบริเวณตรงแผงหน้าปัดตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิทยุตัวเดิม
ดีตัวเดิมใช่ค่ะ
ออกจากโรงงานเขาเลยนะฮะช่องใส่ซีดีอะไรเรียบร้อยนะฮะตรงนี้แอร์เป็นแอร์อนาล็อกของเดิมๆอยู่นะฮะ
ใช่
เข้ามานั่งปุ๊บไม่ได้อึดอัดอย่างที่คิดนะคุณผู้ชมก็ยังนั่งสบายยังรู้สึกโปร่งอยู่นะคะเหมาะกับการนั่งได้แหละสี่ที่นั่งโอเคอยู่ค่ะชมภายในไปแล้วค่ะคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูเรื่องราคากันบ้างดีกว่ามือหนึ่งป้ายแดงออกห้างเท่าไหร่พี่นุช
อืม
หกแสนเก้าพันบาทค่ะ
แต่ถ้ามาที่ Toyota Sure เหลือเท่าไหร่
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่
โอ้
สามแสนเก้าหมื่นห้า
ะ
หายไปครึ่งนึงโดยประมาณ
หายไปครึ่งหนึ่งแต่ค่ะ ไม่พอค่ะขอส่วนลดนิดหนึ่งพี่
ค่ะก็เอาไปเลยค่ะ ถ้าลูกค้าดูคลิปของวันทูคาอยู่นะคะเอาไปเลยส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาททุกคันค่
เย
โอ้โห
ะ
้
สามแสนกว่าบาทนี่ได้ Vios สภาพนี้ไปคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวเริ่มต้นนะฮะตัว J นะแต่
ค่ะ
อืม
นะสิ่งที่ได้มานะคือได้ล้อแม็กนะ
ใช่
เออซึ่งตัว
ใช่ค่ะ
J ไม่มีให้ต้องมีเป็นตัว
ถูกต้อง
E ที่มีให้แถม
ค่ะ
ใช่
เลขไมล์ครับห้าปีย้ำนะ ห้าหมื่นสองพัน โลฮะ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งประมาณหมื่นกับอีกสี่ร้อยโลอ่ะ สามสี่ร้อยโลอ่ะ
วิ่งน้อยมาก
วิ่งน้อยมากๆนะฮะเป็นรถที่วิ่งน้อยมากๆแล้วก็คันนี้เหมือนเดิมเป็นรถใน
ได้ค่ะ ของบริษัทเราเอง
ของบริษัทเราเอง
อืม
มือเดียวออกห้าง
มือเดียวออกห้าง
ใช่เข้าเช็คศูนย์ตามระยะเลย
เออบอกได้เลยว่าไอ้คนก่อนพนักงานคนก่อนใครขับอะ <laughs> บอกได้ขนาดนั้นเลยนะคือรู้เลยอะ
อ่ารู้เลยรู้ชื่อเลย
เออ ใช้น้อยจังเลยที่บ้านมีรถอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ย
ค่ะ
อ่า
เออนะครับ
ราคาดีมาก นอกจากส่วนลดหมื่นหนึ่งแล้ว ยังมีโปรอื่นๆด้วย
ค่ะ ได้ค่ะจัดให้เอาไปเลยค่ะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะใช
มีอะไรบ้าง ค่ะ
อืม่ไม่ต้องใช้ตังค์เลย
แล้วก็ไม่ต้องใช้ตังค์เลยแล้วให้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองรอบบินเหมือนเดิมค่ะ
อ
ว้า
ื
ว ปังมากคุณผู้ชม
ม
มา
อยากมาดูรถแล้วครับผมมาเดินทางยังไงบ้างเอาสาขานี้แล้วกัน
เอาสาขานี้นะคะอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะอยู่ระหว่างเดอะมอลล์บางแคกับสมาคมจากปากใต้
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เดินทางง่ายๆอยู่ติดถนนใหญ่เลย
ใช่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
สำหรับช่องทางการติดต่อหรือการติดตามล่ะคะ
ตามได้ที่อ่าเป็นเพจ Facebook นะคะ Toyota Sure Krungthai ได้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
หรือว่าจะโทรเข้าเบอร์ศูนย์สองก็ได้ ศูนย์สอง สี่ห้าห้า สี่สี่ห้าห้าค่ะ
อ่าเบอร์สวยด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับพี่นุ้ยนะวันนี้ขอบคุณมากนะสำหรับโปรดีๆแล้วก็
ได้ค่ะ
รถสวยๆนะครับผมในรายการตะลุยตลาดรถกับวันทูคานะขอบคุณ
ได้ ได้ค่ะ
ขอบคุณ
มากครับพี่นุช
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ